สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ตะเพิดประยุทธ์ซัดระบอบประยุทธ์ปลิ้นปล้อน โกงเงินไม่มีสัจจะ นิรโทษกรรมหนีผิด ยึดอำนาจ ปกป้องพวกพ้อง โดยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 นายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ปราศัยบนเวทีไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย โดยได้ระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจจากผู้ฟังทางบ้านที่ส่งกำลังใจมาช่วยตน ในการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งลงจากอำนาจ เพราะระบอบที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเมื่อเข้ามายึดอำนาจแล้ว ไม่รักษาคำพูดหรือสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชน เข้ามาแบบไม่สุจริต ใช้อำนาจในทางมิชอบ และทำนิรโทษกรรม ความผิดฐานกบฏให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตามในตอนแรกตนคิดว่าพลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะเข้ามารักษาความสงบและสร้างความปรองดองให้ประเทศชาติที่แตกแยกตามคำกล่าวอ้างของพลเอกประยุทธ์และด่าว่านักการเมืองเลวร้ายโกงกิน คอร์รัปชันทุกรูปแบบ ซึ่งตนก็คาดหวังตามคำพูดนั้น แต่หลังจากนั้น 3 ปีต่อมา ตนเห็นพฤติกรรมที่แปลกๆ คล้ายจะไม่ทำตามคำพูดที่สัญญาไว้ ตนได้ออกแถลงการณ์เดือนละ2 ครั้ง เพื่อจะเตือนพลเอกประยุทธ์ว่าท่านต้องระวังในการทำตัว เพราะบุคคลที่เข้ามาอาสารับใช้บ้านเมือง ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็แล้วแต่ จะต้องระวังในการทำตัว แต่เมื่อเข้าสู่ปีที่ 4 ออกลายทันที อะไรที่พูดและสัญญากับสังคมไว้ ทำตรงข้ามทุกอย่าง ลำดับแรกคือพูดอะไรไม่รักษาคำพูดเลยว่าจะอยู่ไม่นาน ท่านก็อยู่ หลอกลวงประชาชน ปลิ้นปล้อน เป็นที่ไม่ยอมรับเลย เพื่อให้อยู่ในอำนาจให้ได้ สร้างความแตกแยก ผมถูกหลอก2 ครั้ง ในปี 2548 ที่ถูกขอร้องให้ไปทำเรื่องปรองดองของชาติของประเทศนี้ ในขณะนั้นมีความแตกแยกพอสมควร ระหว่างเสื้อสีต่างๆและนักการเมืองนายอดุลกล่าวด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้มีการคอร์รัปชันจำนวนมาก และไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนที่โกงกินคอร์รัปชันเท่ารัฐบาลชุดนี้ และตนไม่เคยได้รับการปฏิเสธว่าไม่จริงในข้อกล่าวหาดังกล่าว ทางนี้ตนรู้สึกแปลกใจมาก หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบแรกซึ่งตนก็ยังไม่เข้าใจ นอกจากนี้สบคก็ออกกฎเกณฑ์ล็อกดาวน์ทำให้โรคระบาดยุติ แต่ผลก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทยพังพินาศตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ซึ่งตนก็คิดตามประสาคนไทยว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง แต่วันนี้เมื่อมีการรวบอำนาจและมอบหมายให้สบค ทำหน้าที่นี้ ตนจึงได้ประจักษ์แจ้งว่านี่คือทฤษฎีสมคบคิดที่เกิดขึ้น ตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลนี้บิดเบือน ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซุกขยะไว้ใต้พรม นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เรามีความหวังว่าวันใดที่พลเอกประยุทธ์ออกจากอำนาจ ลงจากตำแหน่ง ขยะใต้พรมจะถูกรื้อขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกอย่างถูกต้อง บ้านเมืองในขณะนี้เราจะยอมรับกฎหมายอะไร แม้กระทั่งกฎหมายที่นายมีชัยฤชุพันธ์เขียนขึ้นมาเพื่อพลเอกประยุทธ์ และเพื่อพวกพ้องก็ยังเชื่อถือไม่ได้แล้วจะเอากฎหมายอะไรมาบังคับประชาชน บ้านเมืองหลักการปกครองประเทศ กฎหมายสูงสุดคือรัฐธรรมนูญรวมถึงที่จะปกครองให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ถูกบิดเบือนจนกระทั่งไม่รู้จะเอาอะไรเป็นมาตรฐาน วันนี้ตนไม่รู้ว่ากระบวนการยุติธรรมของเราซึ่งเสียหายอย่างมาก ทำไมถึงไม่มีบรรทัดฐานตามกฎหมายให้ยึดถือได้เลย แต่อย่างที่ว่ากฎหมายอาจจะถูกต้อง แต่อย่างที่เรารู้กันว่าเหนือกฎหมายก็คือความเมตตาธรรม ทำไมถึงไม่ให้กับอนาคตของชาติ จะผิดจะถูกก็ว่าตามคดี แต่อย่างน้อยคุณต้องมีเมตตาธรรม ให้คนที่เป็นอนาคตของชาติ คนที่อยู่ในคุกเหล่านั้นคืออนาคตของชาติ ไม่ใช่แบบผม เพราะผมเป็นปัจจุบัน และกำลังจะเป็นอดีตในวันข้างหน้าเมื่อผมจากไป ผมอยากวิงวอนกระบวนการยุติธรรมว่าถึงแม้จะถึงกฎหมายแต่ เหนือกฎหมายนั้นคนเราต้องมีเมตตาธรรม นี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนและขอร้องว่าได้โปรดพิจารณาด้วย นายอดุลกล่าวอีกว่าประชาชนติดโควิดมากมาย ทุกวันมีผู้เสียชีวิตมากขึ้น ซึ่งบุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะมีโรคประจำตัว แต่ตราบใดที่โควิดไม่ระบาด ตนค่อนข้างมั่นใจ ว่ายังมีชีวิตอยู่ได้อีกหลายปี แต่ตอนนี้ความมั่นใจของตนสูญสลายไป เพราะวันใดที่ติดโควิดก็คือวันตายของตน แล้ววันนี้มีคนเสียชีวิตจากโควิดถึง 21 คน อยากถามว่าคนเหล่านั้นทำผิดอะไร ที่ต้องมาเสียชีวิตแม้จะมีโรคประจำตัว ดังนั้นการระบาดของโควิดทั้ง 3 รอบ ไม่ได้เกิดจากประชาชน ไม่ได้เกิดจากม็อบ แต่เกิดจากความบกพร่องของรัฐบาลทั้งนั้น สบคหลังจากที่พลเอกประยุทธ์รวบอำนาจด้วยกฎหมายทั้ง 31 ฉบับ มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งชัดเจนตามที่เรากล่าวหาว่า เป็นเผด็จการตั้งระบอบประยุทธ์ขึ้นมาและทำไมถึงต้องเอาประยุทธ์ออกไป เหล่านี้เห็นชัดแล้วหรือยัง อย่าถามไม่เอาประยุทธ์แล้วจะเอาใคร มันไร้สาระออกไปก่อนเดี๋ยวมีคนแทนแน่ พิษสงของการระบาดของโควิด-19 รอบที่ 3 ในบ้านเรากำลังส่งผลกระทบทุกด้าน ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไป ความยากลำบากในการทำมาหากิน เศรษฐกิจที่ตายซากอยู่นาน ส่ออาการพังพาบหนักกว่าเดิม ต้องปรับตัวเลขอีกรอบ ฝ่ายการเมืองที่ฝันหวานว่าตัวเลข GDP จะยังดูดีนั้นภาคเอกชนประเมินว่าถ้าขยายตัวได้ 2.5% ก็ถือว่าบุญแล้ว เพราะผลจากการควบคุมมาตรการวัวหายแล้วล้อมคอกครั้งนี้ไม่ต่างจากครั้งก่อน เป็นไปอย่างไม่เต็มที่ คงกลัวชาวบ้านด่าหนัก เป็นอีกรอบที่การระบาดเกิดขึ้นเพราะความหย่อนยานของมาตรการภาครัฐ มีคนของรัฐบาลเกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจ นักการเมือง และเครือข่าย กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งล้วนเป็น VIP เชื่อมโยงคนการเมือง รัฐบาลไม่อยากยุ่งด้วย แต่มาตรการต่างๆ ไม่สะท้อนให้เห็นถึงความฉุกเฉินเร่งด่วน เหมือนมาตรการฉุกเฉินที่รัฐประกาศเป็นกฎหมายควบคุมความเคลื่อนไหวของประชาชนอย่างเข้มข้น เป็นมาตราที่สำคัญที่ทำให้รัฐบาลได้อยู่ต่อในอำนาจอีกนานโดยปราศจากแรงต่อต้าน ถือว่าประกาศฉุกเฉินเป็นตัวช่วยหลากหลายอย่าง ทั้งการใช้งบประมาณ การกู้เงิน ไม่มีการตรวจสอบเข้มข้น ทำโครงการประชานิยมซื้อใจประชาชน กลบเสียงด่า แต่อ้างว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่งบสำหรับแพทย์เป็นไปได้ยากสุดๆ มีเสียงร้องระงมจากโรงพยาบาลหลัก4แห่ง ขอรับบริจาคทั้งเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์สารพัด สะท้อนให้เห็นถึงความขาดแคลน ถ้าผู้บริหารประเทศมีความอายต่อเสียงประจานของโรงพยาบาลบ้าง คงต้องรีบจัดงบให้สมกับความฉุกเฉิน ความจำเป็นของภาคการแพทย์ในการสู้รบกับโควิด-19 ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญ เป็นเพราะอะไรก็คาดเดายาก การสั่งซื้อวัคซีนก็ล่าช้า มาก็จัดการฉีดล่าช้า อ้างนั่นนี่โน่น จัดลำดับความสำคัญในการฉีดก็พิลึก เร่งเฉพาะพวกไม่จำเป็น อย่างเช่นสวสสกลับได้รับการดูแลเป็นลำดับต้น ขณะที่บุคลากรการแพทย์และหน่วยงานที่สุ่มเสี่ยงอยู่แนวหน้า ยังไม่ได้รับการฉีด เหมือนทำงานไม่เป็นลีลาท่ามากของคณะผู้นำประเทศเป็นที่น่าเอือมระอา จนกระทั่งฝ่ายโรงพยาบาลเอกชน และฝ่ายธุรกิจเอกชน อดรนทนไม่ได้ ต้องประกาศขอความอิสระในการสั่งซื้อวัคซีน เพราะถ้ารอรัฐบาล เรื่องเยอะมีแต่ความหายนะรออยู่ ท่านผู้นำจึงอ้อมแอม แบะท่าว่าจะยอมไปตามนั้นเพราะจัดการเองไม่ได้แล้วทำให้เกิดข้อสงสัยว่าใครเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการระบาดของโควิด-19 ทำไม จึงมีซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมาตรการดูเหมือนไม่ฉุกเฉินร้อนรนในการแก้ปัญหา เหมือนจะยื้อให้อยู่ได้นานที่สุด และมีคนสงสัยว่าคณะรัฐบาลนี้ได้ประโยชน์ นั่นคือการใช้ประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นตัวช่วย จัดการควบคุมผู้ประท้วงต่างๆ ไม่ให้เคลื่อนไหว ได้ใช้งบอย่างสะดวก ไม่มีใครตรวจสอบ ขาดการต่อต้านทางการเมือง ใครจะประท้วงขับไล่ก็ไม่ได้ มีกฎหมายเป็นตัวช่วยหลักตลอดมา ถ้าไม่มีโควิด-19 ก็ไม่มีข้ออ้างที่จะเก็บประกาศฉุกเฉินอีกต่อไป ขาดตัวช่วยและความห่วยแตก ในการจัดการปัญหาบ้านเมืองจะโดนเปิดโปงหนัก ประชาชนคนไม่พอใจจากชุมนุมประท้วงขับไล่ จึงมีความเสี่ยงต่อการคงอยู่ในอำนาจ ความหวังจะอยู่ครบเทอม และอยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยก็เป็นไปได้ยาก และถ้าหลุดจากอำนาจ สภาวะน้ำลดตอผุดจะนำไปสู่การสอบสวนค้นหาความไม่ชอบมาพากล การกระทำที่ส่อเค้าทุจริต ก็ต้องถูกเรียกร้องให้มีการสอบสวนไม่เช่นเรื่องดีแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าจะมองอย่างไร คณะสามลุงจึงเป็นผู้ได้รับประโยชน์เต็มที่จากอำนาจของประกาศภาวะฉุกเฉิน ไม่ต้องมีใครแหกปากเถียงว่าไม่จริง เพราะโดยพฤติกรรม รูปแบบเหตุการณ์และองค์ประกอบอื่นๆ บ่งชี้ให้เชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้น การไร้ความสามารถในการจัดการปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่เป็นอยู่ขณะนี้ มีก่อนโควิด-19 ระบาดด้วยซ้ำ เมื่อเห็นสภาวะเศรษฐกิจตายซากเรื้อรัง ขาดมาตรการที่ฉลาด มีแต่กู้เงินและใช้งบประมาณสร้างความนิยม ซื้อใจชาวบ้านต่อเนื่อง และงบประมาณปี 2565 ก็วางแผนจะกู้อีกมากกว่า 700,000 ล้านบาท และคงจะกู้จนกว่าจะกู้ต่อไปไม่ได้ เพราะไม่มีใครให้กู้ หรือสถานการณ์วิกฤตสุดขีด ที่ผ่านมาคณะสามลุง ไม่มีความรู้สึกเดือดร้อน มีแต่ลีลาวาทกรรม ทำเป็นขึงขังแต่ไร้คุณค่า โปรดอย่าเถียงว่าไม่จริง ใครจะชั่วร้าย คิดวิปริตอย่างนั้น อย่าลืมว่าผู้นำทหารพม่ายังฆ่าคนตายเป็นเบื่อ และยังจะฆ่าอีกต่อไปด้วยความโหดเหี้ยม เพียงเพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ ไม่ใส่ใจต่อเสียงประณามจากสารพัดทิศ นับประสาอะไรกับการยื้อในกิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจ ความสงสัยที่คาใจประชาชนก็คือ ความไม่รู้สึกฉุกเฉินกับสภาวะที่เป็นอยู่ ความไม่ทุกข์ร้อนกับความเดือดร้อนของโรงพยาบาลที่ขาดแคลน ลงเอยที่ชาวบ้านเดือดร้อน มาตรการต่างๆที่เตรียมไว้ทางด้านเศรษฐกิจสังคม ไม่สมกับสภาวะวิกฤต ไหนจะคนไร้หนทางทำมาหากิน คนว่างงานกว่า 6 ล้านคน และคนที่เดือดร้อน ไม่มีจะกิน โดยไม่รู้ว่าการระบาดของโควิด-19 จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ บนความไม่พร้อมของรัฐบาล นอกจากนั้นยังแสดงท่าทีชัดเจน ว่าจะยังอยู่ในอำนาจต่อไป สมกับคำประกาศก่อนหน้านี้ว่า อย่ามาไล่ ไล่ก็ไม่ไป แต่ตอบคำถามว่าแล้วจะอยู่ต่อไปทำไม ในเมื่อไม่สามารถทำให้บ้านเมืองดีขึ้น ทำไมไม่ยอมให้ประชาชน มีทางเลือกผู้นำที่ดีกว่านี้ อย่าถามไม่เอาประยุทธ์แล้วจะเอาใคร มันไร้สาระ ออกไปก่อนเดี๋ยวมีคนแทนแน่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม